สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ นำนะครับ ทุกท่านนะครับ มาชมนะครับ ผึ้งที่เขาแยกรังออกมานะครับเป็นรัง เรียกว่า เป็นรังขนาดเล็กนะครับ ก็เพิ่งแยกจาก ประชากร กลุ่มใหญ่มานะครับ แยกมาเป็นกลุ่มเล็กเพื่อที่จะหา ที่อยู่ใหม่พูดง่ายๆนะครับ เขาก็ได้มาเกาะตรง กระเบื้องนะครับหน้ารังแต่ยังไม่ตัดสินใจเข้าไปข้างในนะครับ คงจะ รอดู บ้านใหม่นะครับสำรวจบ้านใหม่ก่อนว่าน่าอยู่ไหม ผมก็มาอยู่ใกล้ๆเขานะครับก็ มาลุ้นนะครับลุ้นใกล้ๆว่าเขาจะเข้าหรือเปล่านะครับ แต่สักพักก็คงจะ ไม่รบกวนเขาแล้วครับ อันนี้มาถ่ายให้ สมาชิกได้ชมกันนะครับ ก็เป็นฝูงเท่ากำปั้นนะครับ ฝูงนี้ไม่เยอะนะครับจำนวนประชากร แต่ถ้าเขามีนิสัยขยันนะครับสักพักเขาก็คงจะ สร้างประชากรได้ เร็วนะครับเพราะว่าแถวนี้ อาหารกำลังจะมาก็คือข้าวนาปังนะครับ กำลังจะออกรวง แล้วก็น้ำก็มีนะครับที่สวนทอฝันนะครับ มีน้ำ แหล่งอาหารใกล้ๆช่วงนี้ก็จะเป็น นาปังนะครับ นี่แหละครับถ่ายให้ชมใกล้ๆนะครับ ฝูงไม่ใหญ่ ก็ลุ้นดูว่าเขาจะเข้ากล่องนี้หรือไม่นะครับ ถ้าเขาไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะไปเข้ากล่องอื่นก็ได้หรืออาจจะอยู่บริเวณนี้ นะครับ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าที่เขาไม่เข้าเพราะอะไรนะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับบางที กล่องอาจจะ ดูแล้วไม่ปลอดภัยนะครับมี ช่องมีรูทางเข้าทางออกเยอะไปมากไปนะครับ เขาดูแล้วไม่ปลอดภัยเขาก็ไม่อยู่ หรือบางที ตำแหน่งที่ตั้งอาจจะร้อนไปนะครับ หรือบางทีอาจจะมี เรื่องที่ใกล้ศัตรูนะครับก็อาจจะได้กลิ่น มดแดงนะครับ มดแดงอยู่แถวนี้นะครับ เยอะมาก จะให้ผม เอาไฟไปเป่ามดแดงเนี่ย ผมไม่ทำนะครับเพราะว่าอยากจะให้เขาอยู่ด้วยกันแบบ ธรรมชาติ อยู่ร่วมกันนะครับ ตามธรรมชาติแต่ว่า เราก็ป้องกันเรานะครับโดยการ นี่ครับ ใช้ ตัวช่วยนะครับอาจจะเป็น น้ำมันเครื่องนะครับที่ใช้แล้วนะครับผมก็จะ ไปขอที่อู่นะครับอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์วันนี้นะครับ ครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด ไลค์นะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ ติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับของช่องทอฝันนะครับช่องเล็กๆแต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับสมาชิกนะครับที่ติดตามกันนะครับครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ